สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจี๊ยบจะมาแนะนำวิธีการดื่มและอาหารที่ควรงดเว้นนะคะสำหรับขวดนี้นะคะ ก่อนอื่นขอเชิญพี่ๆคุณลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจี๊ยบด้วยนะคะ ทางเพจเฟซบุ๊กจะมีสองตัวค่ะ คือเพจสมุนไพรจีนหวงจือ by เจี๊ยบ และเพจ by เจี๊ยบรวมสินค้าค่ะ และอย่าลืมติดตามช่อง YouTube ให้เจี๊ยบด้วยนะคะ ชื่ออินดี้สบายสไตล์เจี๊ยบค่ะ สมุนไพรจีนหวงจือขวดนี้นะคะ จะมีสมุนไพรจีนทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ชนิด สกัดเข้มข้นมากค่ะ ดื่มง่ายดื่มได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ เพราะว่าไม่มีสารสเตียรอยด์ไม่มีสารเคมีใดๆ และไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ด้วยนะคะ เด็กดื่มได้ผู้ใหญ่ดื่มดีค่ะ สมุนไพรจีน เจ็ดสิบแปด ชนิดนะคะ จะมีสมุนไพรจีนหลักๆเลยนะคะ ก็จะมี ตังถังเท่า ตังเตียม เห็ดหลินจือ เกากี้ ตังกุย และสมตามจีค่ะ ตังถังเท่า ช่วยบำช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางเพศ บำรุงไตปอด แก้ไอหอบ ห้ามเลือด กระตุ้นฮอร์โมน และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ตังเตียม ตังเตียมช่วยบำรุงกำลัง บำรุงเลือด ทำให้เจริญอาหาร ร่างกายอ่อนแอแรงน้อย แก้อ่อนเพลีย หย่อนสมรรถภาพทางเพศ ลดความดันโลหิตได้นะคะ เห็ดหลินจือเป็นยาอายุวัฒนะที่มีประสิทธิภาพสูง ช่วยทำให้ร่างกายเกิดความสมดุลตามธรรมชาติค่ะ เกากี้มีสารแอนตี้ออกซิเดนต์สามารถช่วยชะลอความแก่ บำรุงตับไตสายตา ทำให้ปอดชุ่มชื้นค่ะ ตังกุยช่วยบำรุงเลือด ทำให้เลือดไหลเวียนดี แก้ปวด ปรับประจำเดือน ทำให้ลำไส้ชุ่มชื้นด้วยนะคะ และมีอีกหนึ่งตัวนะคะที่ขาดไม่ได้เลย นั่นก็คือโสมตานตีค่ะ โสมตานตีช่วยบำรุงหัวใจ ทำให้ระบบการหมุนเวียน ของโลหิตช่วยบำรุงตับ บำรุงสมอง บรรเทาอาการความจำเสื่อม ลดระดับน้ำตาล และยังช่วยปรับ ความดัน ความดันโลหิตให้เป็นปกติด้วยนะคะ และยังมีสมุนไพรอีกเจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าตัวนะคะ อยู่ในขวดนี้อีกมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้าง ติดตามดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง เป็นไงบ้างคะ สมุนไพรเจ็ดสิบแปดชนิด ดูทันหรือเปล่าคะ ถ้าดูไม่ทัน กลับไปดูใหม่นะคะ วันนี้เราก็ แนะนำสมุนไพรดีๆไปแล้วนะคะ เราก็มาดูวิธีการดื่มกันนะคะ การดื่มสมุนไพรหวงจือดื่มกันอย่างไร วิธีการดื่มนะคะ เราก็มาเปิดกล่องดูนะคะ ก่อนที่สินค้าจะมานะคะ จะมีถุงพลาสติกนะคะ หุ้มรอบกล่องนะคะ เราก็แกะ แกะออกมานะคะ เปิดออกมาปุ๊บเราก็จะเจอกระดาษสองแผ่นนะคะ กระดาษแผ่นแรก ก็จะเป็น วิธี การดื่มนะคะ แล้วก็ เป็น เกี่ยวกับสุขภาพของเรานะคะ แล้วก็นะคะ หยิบออกมาแล้วก็จะมีถ้วยตวงให้เราด้วยนะคะ ไว้สำหรับตวงยาดื่มนะคะ เปิดออกมานะคะ ปึ๊บ ขวดใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้ขวดนี้นะคะเจี๊ยบได้ดื่มไปบ้างแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดขวด เขย่าก่อนนะคะ เพื่อให้ตัวยาที่อยู่ด้านล่าง อยู่ด้านล่างนะคะผสมรวมกันนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จะได้ ฤทธิ์ยาดีๆแรงๆหน่อยนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเปิดฝานะคะ ตอนมานะคะมันจะมีสีน้ำเงินนี่นะคะ หุ้มอยู่รอบฝาเลยนะคะ แล้วก็จะมีสีเหลืองๆสีแบบ คล้ายๆกับสีปากอ่าสีเดียวกับฝานะคะ จะโผล่ออกมานิดนึงเราก็แกะแล้วก็มุนๆๆๆแล้วก็ดึงออกมานะคะเขย่าขวดก่อนดื่มนะคะ การดื่มมีสองเวลาค่ะ ดื่ม ก่อนอาหารเช้า ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนะคะ และก่อนนอนค่ะ หรือดื่มตอนตื่นนอนมาก็ดื่มได้เลยนะคะ ดื่ม ก่อนดื่มกาแฟนะคะ อย่าลืมนะคะเขย่าขวดก่อนค่ะ แล้วก็มาเท สำหรับท่านที่ไม่เคยดื่มเลยนะคะ เพิ่งดื่มมา อ่าเพิ่งดื่มครั้งแรกเลยนะคะเจี๊ยบขอแนะนำให้ดื่ม ที่ปริมาณ ห้ามิลลิลิตร นะคะ เพื่อให้ตัวยาไปปรับร่างกายของเราก่อนนะคะ หลังจากที่ดื่มไป ห้ามิลลิลิตร ได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ค่อยๆปรับตัวยาขึ้นนะนะคะ จาก ห้า เป็น สิบมิลลิลิตร เป็น สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ แล้วแต่ อาการหนักมากน้อยแค่ไหน อันนี้แล้วแต่คุณลูกค้า สามารถทานได้เลยนะคะ ว่าจะทานตามปริมาณไหนนะคะ แต่ครั้งแรกให้ เทที่ ห้ามิลลิลิตร ก่อนนะคะ สักอาทิตย์หนึ่งหรือว่าสองอาทิตย์นะคะ ค่อยปรับยาขึ้นนะคะสำหรับเจี๊ยบนะคะ เจี๊ยบดื่มประจำเลยนะคะ เจี๊ยบดื่มอยู่ที่ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ แต่ตอนนี้เจี๊ยบมาตวงให้ดูก่อนนะคะว่าฐานเริ่มแรก อยู่ที่ ห้ามิลลิลิตร ค่ะ เขย่าขวดนะคะ แล้วก็เทไปที่ ห้ามิลลิลิตร ค่ะ สำหรับท่านที่ไม่เคยดื่มนะคะ เพิ่งดื่มเป็น อ่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะ อันนี้ ห้ามิลลิลิตร แล้วนะคะ มองเห็นไหมเอ่ยนะคะ ก่อนที่ เราจะดื่มนะคะ เราดื่มไปแล้วให้อมไว้ในปากสัก สักครู่นะคะ แล้วค่อยกลืนลงไปนะคะ เพื่อล้างแบคทีเรียในปากของเราให้ช่องปากเราสะอาดและสดชื่นค่ะ หลังจากอมไว้เรียบร้อยแล้วก็กลืนได้เลยนะคะแล้วตามด้วย น้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะคะ อ่าถ้าท่านใดนะคะคุณลูกค้ามีน้ำอุ่น ได้ยิ่งดีเลยนะคะทานคู่กับน้ำอุ่นได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่มีน้ำอุ่นไม่เป็นไรค่ะทานน้ำอ่าทานน้ำธรรมดาได้นะคะน้ำที่ไม่ได้แช่เย็นนะคะ นะคะ อืมสดชื่นจังเลยค่ะ ดื่มแล้วสุขภาพดีนะคะร่างกายแข็งแรงนะคะไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ อ่า ก็ อ่าแล้วก็ยังมีอาหารนะคะที่ควรงดเว้น งดเว้นนะคะสำหรับที่จะดื่มสมุนไพรของจีนนี้ก็มี ก็คือมีฟักแฟงแตงกวา หัวไชเท้าเหล้าเบียร์นะคะอันนี้งดไปเลยนะคะ ห้ามรับประทานเด็ดเด็ดขาดเลยนะคะสำหรับท่านที่จะดื่มสมุนไพรขวดนี้นะคะเพราะว่ามันจะไปทำปฏิกิริยานะคะจะทำให้ ดื่มยาขวดนี้ไม่ได้ผลนะคะเพราะฉะนั้น อย่าลืมนะคะ แล้วก็ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะทานง่ายๆทาน ทานแล้วดีสุขภาพดีนะคะแล้วก็ขายแล้วรวยด้วยนะคะ นะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะท่านใดที่อยากจะ อ่าติด ติด อ่าท่านใดที่อยากจะ อะไรนะอยากจะมาปรึกษา อยากจะมาสั่งซื้อสินค้าหรืออยากจะมาขอรายละเอียด อะไรต่างๆก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทรนี้นะคะหรือติดตาม หรือติดตามได้ที่ อ่า ไอ ดี ไลน์ได้เลยนะคะติดต่อมาได้เลยนะคะสงสัยอะไรสอบถามได้เลยนะคะเจี๊ยบยินดีให้บริการนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรอย่าลืม ให้หวงจือดูแลสุขภาพเราด้วยนะคะดื่มดื่มมีประโยชน์สุขภาพแข็งแรงขายแล้วรวยด้วยนะคะ ใครอยากมา เป็นตัวแทนหรืออยากมา ร่วมทีมเดียวกับเจี๊ยบนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ทางเบอร์โทรนี้เลยนะคะหรือ ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแล้วนะคะรอบหน้าพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะ